จากเมื่อวานที่ฝ่ายปกครองบุกไปทลายบ่อนขนาดใหญ่กลางเมืองที่เมืองคอนแล้วก็พบว่ามีนักพนันชายหญิงเป็นร้อยคนเลยนะครับวันนี้มีความคืบหน้าครับทั้งสั่งเด้งนายอำเภอทั้งพานักพนันเป็นร้อยคนขึ้นรถ6ล้อไปส่งฟ้องศาลครับไปดูคลิปตอนเจ้าหน้าที่บุกไปทลายบ่อนกันก่อนครับ นี่เป็นภาพนาทีเหตุการณ์เมื่อวานนะครับที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองบุกไปทลายบ่อนขนาดใหญ่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชจับกุมนักพนันชายหญิงได้กว่า100คนยึดอุปกรณ์การเล่นพนันได้เป็นจำนวนมากนะครับล่าสุดความคืบหน้าวันนี้ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชคุมตัวนักพนันกว่าร้อยชีวิตแต่เนื่องจากนักพนันมีเยอะมากครับ
ครับ
จะขึ้นรถธรรมดามันขนไปไม่พอจริงๆต้องขึ้นรถ6ล้อไปแบบนี้ของกองร้อยอาสานครศรีธรรมราชส่งฟ้องศาลแขวงนครศรีธรรมราชเพื่อให้ศาลพิจารณาตัดสินลงโทษท่ามกลางการคุ้มกันอย่างเข้มงวดนะครับมีรถตำรวจสายตรวจ191ที่นำขบวนมีมอเตอร์ไซค์สายตรวจอีก3คันปิดท้ายเดินทางกันไปที่ศาลแขวงรวม3เที่ยว ทั้งนี้มีนักพนัน6คนที่ให้การปฏิเสธและประกันตัวออกไปก่อนหน้านี้ซึ่งทางพนักงานสอบสวนจะสอบสวนสอบปากคำและส่งฟ้องศาลภายหลังต่อไปครับ
ขนาด6ล้อยัง3เที่ยวเลยนะครับซึ่งแน่นอน นักพนันมากขนาดนี้กลางเมืองขนาดนี้แล้วก็โกดังพนันนี่ใหญ่โตเลยนะครับงานเด้งต้องมาครับล่าสุดนะครับนายสมพงษ์มากมณีครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับลงนามคำสั่งย้ายนายบัญญัติปนรัตน์หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชให้ไปดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองที่ทำการปกครองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชแต่มีผลตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมเป็นต้นไปครับ